ไม่กี่ปีมานี้นะครับเราก็ได้เห็นการพัฒนาเทคโนโลยีของจีนเนี่ยไวแบบก้าวกระโดดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายงานเกี่ยวพวกหน่วยประมวลผลทั้งหลายนะครับจากการ์ดจอจาก CPU ก็เหมือนว่าพี่จีนเนี่ยเขาจะสามารถผลิตและก็ใช้งานเองได้แล้วนะครับอาจจะไม่ได้เอาไปให้คนทั่วไปใช้เล่นเกมอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างแรกนะครับเขาพยายามใช้ในองค์กรรัฐของตัวเองนะครับแบบพวกหน่วยงานอะไรต่างๆที่อาจจะไม่ได้เน้นในเรื่องพลังการประมวลผลอะไรที่มากมายนะครับสาเหตุหลักๆเลยนะครับก็คือเพื่อที่จะแบบพึ่งพาโลกตะวันตกสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับและล่าสุดนี้นะฮะเราได้เห็นรายงานมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับว่าพี่จีนเราเนี่ยมี CPU ตัวใหม่มาวางขายกันอีกแล้วนะครับซึ่งไอตัวที่พูดถึงในวันนี้มาจากบริษัทที่ชื่อว่า PowerLeader นะครับซึ่งผมก็ยังไม่เคยได้ยินในชื่อนี้เหมือนกันนะเพิ่งเคยได้ยินในแค่ข่าวนี้ครั้งแรกนะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือโปรเซสเซอร์ตัวนี้ มันเป็นโปรเซสเซอร์แบบ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะฮะ เอ็กซ์ แปดสิบหก คืออะไร คือที่คุณใช้กันในคอมเนี่ยครับ คือ Intel เอ เอ็ม ดี อะไรทั้งหลายเนี่ย ไอ้พวกนี้คือ เอ็กซ์ แปดสิบหก หมดเลยนะครับ นั่นแปลว่ามันจะสามารถทำงานได้เหมือน Intel และ เอ เอ็ม ดี เลยนะครับ ที่น่าแปลกก็คือไอ้โปรเซสเซอร์ตัวนี้ตอนเปิดตัวมานะครับ ไม่ได้มี press release อะไรออกมาเลยนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไงนะครับ แต่ว่ารายละเอียดคร่าวๆเนี่ยเราเห็นแค่หน้าตาตัว CPU เท่านั้นเลยนะครับ รหัสชื่อรุ่นของเขานะครับคือ PStar พี สาม และรุ่น พี สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า และระบุว่า clock speed อยู่ที่ สามจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ทั้งหมดเนี่ยรู้ได้ยังไง ดูในรูปนะครับ มันเขียนอยู่บนหน้ากระดองเลยฮะ แล้วคุณรู้สึกอะไรไหมฮะ เวลาคุณเห็นในกระดองตัวนี้ครับ มันน่าคุ้นๆไหมฮะ ถ้าคุณรู้สึกคุณจะเข้าใจนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย จะว่าไปแล้ว มันเหมือนกับไอ้ CPU Intel แอล จี เอ หนึ่งพันสองร้อย อะไรอย่างนั้นเลย ก็ว่าได้นะครับ คุณลองดูดีๆนะครับ หน้าตาเนี่ยมาเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้นะว่าภายในเนี่ยมันเป็นยังไง มันคือ Intel เอามาแบบเปลี่ยนกระดองหรือเปล่า หรือว่าเป็น CPU จีนที่แบบไปก๊อปอะไรของทาง Intel มานะครับ แต่ว่าก็มีคนมาคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ บอกว่าไอ้โปรเซสเซอร์ตัวนี้จริงๆแล้วนะมันก็คือ Intel Core ไอ สาม หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าว่าคอมเมนต์นี้มันจริงหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่มีใครเอาเข้ามาทดสอบนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ PowerLeader เนี่ยเขาก็ให้ข้อมูลว่าโปรเซสเซอร์ตัวนี้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปนะครับ และคาดว่าจะขายได้ หนึ่งจุดห้า ล้านหน่วยต่อปี ดูตัวอย่างไอ้คอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยหน้าตามันก็คือ ดูเหมือนคอม พี ซี สำนักงานทั่วๆไปเลยนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ ถามผมว่าคอมเมนต์ตัวนี้เป็นยังไงนะ คิดว่า CPU จีนเนี่ยจัดว่ามาแล้วหรือเปล่า สามารถเอาไปแข่งกับโลกตะวันตกได้แล้วหรือเปล่า อย่างแรกต้องดูกันก่อนนะครับว่า ไอ้ CPU ตัวนี้แน่ใจหรือเปล่า ว่ามันไม่ใช่ Intel Core ไอ สาม Gen สิบ ตัวที่ว่าเอามาแบบเอ่อเปลี่ยนหน้ากระดองใหม่เพื่อเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าให้ผมเดานะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นอย่างคอมเมนต์ที่ว่ามันคือ Intel ไอ Core ไอ สาม เอามาแปะโลโก้เปลี่ยนยี่ห้อใหม่จริงๆเนี่ยครับ น่าจะเป็นเพราะว่า ประเทศจีนเขาเริ่มหัวใสละว่าเออกูยังผลิตของตัวเองใช้งานไม่ได้ใช้งานมาไม่ทันตามความต้องการตลาด กูก็เอายี่ห้อไอ้อะไร Intel เอ เอ็ม ดี ทั้งหลายนี่แหละที่มันขายอยู่ในต่างประเทศ แล้วก็เอาออกมาเปลี่ยนกระดองเปลี่ยนโลโก้อะไรเพื่อหลบหลีก sanction เข้ามาขายในจีน เข้ามาใช้งานในองค์กรของจีนต่างๆ ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะมีการเปลี่ยน microcode อะไรต่างๆ ภายในหรือเปล่านะครับ หรือถ้าจะให้มองอีกแง่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มีประเทศเพื่อนของจีนอยู่นะครับ ก็คือรัสเซียนะครับเขากำลังโดน sanction อยู่เลยนะครับ Intel เอ เอ็ม ดี Nvidia อะไรต่างๆ เข้าไปขายในรัสเซียไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้า Intel ในชื่อ PowerLeader คือไส้ในเป็น Intel ทุกอย่างแต่โลโก้ไม่ใช่ Intel เนี่ยอาจจะเป็นช่องโหว่ทางกฎหมายให้สามารถเข้าไปขายในประเทศที่ถูก sanction อย่างเช่นรัสเซียก็เป็นไปได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็ก็ก็จีนนะครับ คุณจะหวังยังไงนะครับ แม้ว่าเขาจะสามารถผลิตอะไรต่างๆของตัวเองได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องการก๊อปผมคิดว่ามันก็ยังคงเป็นเรื่องปกติสำหรับเขาอยู่นั่นแหละ